คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ก็มาอยู่กับผมในหน้าเกมภูติจิ๋วนะอีลุงหน้าหม้อของเรานั่นเองนะครับ อ่ะไม่ได้เล่นมาแบบห่างหายไปนานมาก รอบนี้มากับช่วงเวลา jackpot time นะครับ ในรอบบ่ายๆนะ ก็นี่นะครับเพิ่งมาเลยเพิ่งเริ่มนะ ในกลุ่ม คุณจ้างมันเตอร์แจ้งเข้ามานะครับ ก็คือบ่ายสองโมงยี่สิบนะ ถึงบ่ายสามโมงยี่สิบก็มีสองค่ายนะครับ พี พี ก็สี่เกมนี้เลยส่วน พี จี ก็มีสี่เกมนี้นะ เนี่ย ในกลุ่มก็ประมาณนี้นะคร่าวๆ หลายๆคนก็ไปเล่นไปจัดละโอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เครื่องรางของขลังเหรอ อ่าในกลุ่มสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ มันไม่ใช่คุยแค่เรื่องเกมนะ มีอะไรแบบ happy น่าสนใจอะไรอ่ะ ก็เอามาคุยกันได้นะครับ ก็มีการแจ้งเตือนเกมแล้วก็นะ เทคนิคต่างๆนะครับ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้เด้อ มาเรามาดูภูติจิ๋วของเราดีกว่า มาดูว่าลุงวันนี้ลุงจะเขย่าหม้อ เราจะได้ตังค์หรือเปล่านะ ไปครับผมเลย มาครับทุนสามร้อยบาทนะ กับภูติจิ๋วเบสิกไปก่อน เหมือนเดิม
Okay.
เออุ้ยไม่ได้จัดมานานแล้วเหมือนกันนะภูติจิ๋วเนี่ย อุ้ยหมวกเขียวร้อยวันพันปีไม่เคยได้ เกือกม้า เคศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เกือกม้า เฮ้ย เกือกม้าดิ ไอเวนอ่ะร้อยเจ็ดบาท
Wow.
เค เจ ยังไงต่อ เค เอ ปังไหมช่วงแรก ก็ไม่ปัง โอ้โห ว้าย โอ้ พังเกือกม้า อุ้ยเกือกม้าสี่สิบแปดบาท อืมพังเคคิว อุ้ยยังได้คิวนะ ยังไงต่อ ยังเหนียว อะไรทำไมยังไง <laughs> โอเคหกสิบสี่บาทนะครับ เค เอ โอ้โห อุ้ย scatter ลงเลยเปล่า มาดิ โอ้โห ก็นึกว่าจะได้เร็วซะแล้ว อือหือ เฮ้ยทำไมว่าวบ่อย สิบ เฮ้ย อ่ะเทอร์โบ auto ไปสิบที พัง โอ้ยตาย เจ อุ้ย ดีสิบสามบาท เค คิว สิบ ยังได้ เค เจ มา โอ้โห ห้าสิบเจ็ดบาท แต่ก็ไม่หนีทุนไปไกลนะ ยังอยู่ในละแวกสามร้อยนี่แหละ อุ้ย วายสองตัว อะไรวะ คิวได้ โอ้โห คิวตัวเดียวเอง เจ เอ Y Y ไม่ได้แดกนะ คิวมา สวย เอ สาม ปัดโถเอ้ย อ่ะปิดก่อนเทอร์โบ อุ้ย ดีแก้วเบียร์ขนมปัง เค เริ่มท้อใจ <laughs> อุ้ยขนมปัง เค ยังได้คิว เจ เค เค เจ เฮ้ย อะไรวะ ห้าสิบบาท โอ้โห มาเป็นสามสิบแม่งเลย ลองหน่อยเผื่อฟุก ไหวเป้าวัยรุ่นมาได้ขนมปัง เปลี่ยนเป็นไร ได้เคสองตัว มาดิ วายดอกนี้ โชว์ห้าร้อยห้าสิบแปด เอามาต่อ ปังไหม โอเคนะ หกร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ถือว่าการเพิ่มเบ็ดครั้งนี้ตัดสินใจถูกนะโอเค แต่ถ้าวืดนี่ หนาวไข่สั่นเลยนะมึง อ่ะเบ็ดยี่สิบ สิบมา เอ หนึ่ง โอ้ยนึกว่าจะศักดิ์สิทธิ์ซะแล้ว สิบหมุน แต่เทอร์โบนี่ลายตานะ สิบคิวสิบ หวย คิวปัง <laughs> อะไร เออปังแก้วเบียร์ สวยอู้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ต่อด้วยอะไร ยังได้คิว โอเค สองสามสาม คิว ปิดเทอร์โบก่อน เค อู้ยังได้ เจกับเกือกม้า ไว้ อย่าวืดดิ ใจคอไม่ดีนะ อุ้ย scatter ลงมาเถอะขอร้อง อึ๊บ อัพ โอ้ ไอเบน เค เอ <laughs> แต่พูดจิ๋วนี่รู้เลยนะคือถ้าเรารอตัวไหนอ่ะเหมือนแบบมีที่ว่างเป็น ร้อยร้อยเอเคอร์ไอสัตว์มันไม่ลงนะเออ มันชอบเล่นตัวนะ โอ้ย เคมา โอ้โห มาดี อุ้ยขนมปัง เคหนึ่ง สวย เกือกม้าสาม เค สิบ เจ เจ สิบ เออ เอ สิบ เอ สิบ อู้เอาดิร้อยยี่สิบหก คิว <laughs> ได้คิวสิบแปดบาท โอ้ย โอเคได้เกือกม้า มาดิ สวย สามร้อยสามบาท คิว อู้ เกือกม้ามาเปล่า โอเค สงสัยจะขอเยอะไปหน่อยห้าสามสี่นะ มาดี เคมา สวย เค เจ เริ่มขออะไรสำลีแล้วนะ ร้อยเก้าสิบแปด มาสามสิบหมุน อุ้ย เริ่มดีนะเนี่ย สวย เกือกม้าเจ แก้วเบียร์ <laughs> ขอเป็นเซตคอมโบ เขาเลยไม่ให้ อุ้ยดี มี Y ได้ Q A สิบมา Y เคนะ แต่ฟรียังไม่เข้าเลยนะ โอ้นานแล้วนะเนี่ย แต่บอกไว้เลยนะ ถ้าเรามาเล่นพูดจิ๋วนะครับ มัน เปลืองเวลาชีวิตหน่อยนะ เออ นานอ่ะ อืมวืดนะ ไม่หยุด โอ้โห อืม สักหน่อยไหมเกียร์ <laughs> พอเลย กดเองดีกว่า ก็ไม่ได้ต่างกันนะ มาเบ็ดห้าสิบ ลองดูดิ เจ อุ้ยปัง เจหมวกเขียว หมวกเขียวเจ สวย ได้เคต่อ อุ้ย อะไรอะทีนี้ยากเลย เห็นไหม โอ้โห สองเก้าห้า เอ เค คิวปังคิวปัง โอ้ย อะไรวะ อือหือ สิบ อุ้ยยังได้คิวนะ สิบแก้วเบียร์ รู้ว่าขอไม่ค่อยได้นะแต่ก็ขออ่ะ มันมีช่องว่างให้มันต้องลงอ่ะ แต่มันก็ไม่ค่อยลงนะ อ่ะสิบหมุน เค เดี๋ยวเจดิ โอ้โห ปวดหัวเลยแต่ละอัน เค <laughs> เหนื่อยแล้วนะเนี่ย อะไรจะลงอะไร โอ้ อือหือ ปังเค อุ้ย อุ้ย ตัวยากๆทั้งนั้นนะที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยดูดิแพงนะครับแต่มันยากนะ อย่างที่ผมพูดนะครับหมวกเขียวไป ดอกไม้อะยากหมดเลย ลดเบรลงมาแล้วนะแบกไม่ไหว ยังไง อืม โอ้ยยังได้อีก อืม ดูดิ เจจะลงปะ เริ่มง่วงแล้วนะ ยังไง ป๊าด เอาดีวะมาเคขนมปัง เออ เจมา สวย <laughs> เจสามตัว อ่ะร้อยหกสิบ คิว อือหือฝนตก เชี่ย ยังไงอุ้ยสองร้อยแปดบาท มาดีจากม้า เอาดิโอ้โหพันสองเฮ้ย เอา ตื่นเลยกู กำลังจะง่วง อุ้ย scatter ขอเถอะ นะกูขอกูขอ อะไร ปังก่อนก็ได้อะ ปัง เอ้ยสิบ เก้าสิบหกบาท scatter ลงเถอะอึ๊บ โอ้ยไอเชี่ย โอ้แม่งเอ้ยหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาท โอ้ยเวน อ่ะ bet ห้าสิบ ผมคิดว่าจะเข้าแล้วนะ ตั้งแต่เราเล่นมานี่เรายังไม่เข้าเลยนะครับ free spin นะ bet สามสิบ ปัง เป็นไปไรสิบเหอะ <laughs> ไอเวน อุ้ยเจดอกนี้ร้อยสี่สิบสี่ bet ห้าสิบ ปัง ขี้เกียจลุ้นแล้ว <laughs> มันไม่ยอมเข้าอ่ะ เออ วาย ไอเวน วายไม่มีประโยชน์วายมาทำไม อย่างเงี้ย เจดีเปลี่ยนเลย เออ โอ้ มา สามสิบหมุน ถ้าไม่ให้จะไปนอนแล้วนะ โอ้โห ดูนะครับมันวืดนะ ยังไง เอาให้สุด โอ้ ทรมาน ตายแน่ โอเค อุ้ยสิบปัง สิบคิว ยังได้คิว สิบไม้ โอ้โหแต่เล่นเกมรอบนี้นานมากนะ อุ้ยเชี่ย ฟรีเข้าแล้ว เฮ้ย โคตรงงมาแบบงงๆมาอู้กูได้เล่นฟรีแล้วมา เจ หนึ่ง เจ สอง มีแรงพูดหน่อย เจ หนึ่ง เจ สอง อ่ะ โอเคปล่อยมันไปตามธรรมชาติแล้วกันนะ เออนะ อุ้ยถือว่าคอมโบดีหูพันหนึ่ง อุ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบบาท โอ้ย ได้เล่นกับเขาสักที free spin เนี่ย ยังไง สี่ร้อยห้าสิบ มา มาดิไอ้หนุ่ม ยังไงดอก สิบ สวย สี่ร้อยห้าบาท เคไหม โอ้โห เฮ้ย อือหือ อย่าวืดเยอะได้เปล่า โอ้ขาดดวงก็ไม่ได้นะ ตายแล้ว อีกสักหน่อย เชี่ย สุดท้าย โอ้ โอ้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอาหมุนให้มันมาหมดแล้วกันนะครับ มันจะโบ๊ะบ้าถึงสามพันหรือเปล่านะ ปัง สวย โอเคไวสองตัว อุ้ยสามสามห้าอุ้ยสามพันแล้ว เดี๋ยวรอหมุนให้มันหมดหมดแล้วกัน เค เจ คิว สวยเจ คิวมา อุ้ย เชี่ย scatter มาอีกแล้วอะ สิบคิวอะมันคงไม่ลงหรอก โอเคได้สิบ คิวอะคิวช่องสาม อุ้ยอุ้ยเชี่ย ห้าตัว อุ้ยอย่า combo เยอะข้างนอกเดี๋ยวข้างในไม่ทำ นะเดี๋ยวข้างในไม่ทำงาน ห้าตัวเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับมา ผมว่าผมจบปีนี้นะพอ ไม่เอาแล้ว ยังไง อือหือวืดไม่หยุด โอ้โห ปัง โอ้ พอนะพอจริง ไม่ไหวอะมันไม่ค่อยจ่ายเลย อันนี้เข้าเบ็ดห้าสิบแล้วเนี่ย โอเค เจนมปัง โอ้ อุ้ยนมปัง สามร้อยหกสิบ อือหือ อีกหนึ่งหมุน โอเค โอ้ยสี่พัน เอาเอาโอเคแปดสิบสี่พันสามละ ยังได้อยู่ โอเคนะจบ ห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทพอพอหยุดเลย พอนะ โอ้ไม่เอาละ นี่เข้า free bet ห้าสิบนะได้พันกว่าบาท เลิก นะครับพอโอ้โหเล่นมาได้ยังไง ยี่สิบกว่านาทีอะเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย พอนะครับ ถือว่ามันยังให้นะให้โอกาสเรา แบบ กว่าจะเข้าฟรีอะก็ยี่สิบนาทีแล้วนะครับพอ นะเอาทุนมาสามร้อยตอนนี้มีสี่พันสี่นะก็ ถือว่ากำไรสี่พันหนึ่งร้อยนะ เลิกนะครับ เหมือนเดิมนะ ก่อนจากผมก็ฝากกลุ่มสักเล็กน้อยละกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้าร่วมกลุ่มก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ เป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ